มีคำถามหนึ่งครับที่ผมว่าน่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราได้มาคุยกันวันนี้ แล้วก็เป็นคำถามที่กระทบใจใครหลาย ๆ คนในยุคนี้เลยนะครับคำถามที่ว่า ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยจะสามารถช่วยเยียวยาใจคนคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกจมดิ่งอย่างภาวะซึมเศร้า ได้จริงเหรอ คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะ เพราะเทคโนโลยีกำลังเข้ามาในพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดของเรา ก็คือเรื่องสุขภาพใจ
ใช่เลยค่ะ เป็นคำถามที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากจริง ๆ สิ่งที่น่าสนใจจากการที่เราได้ดูข้อมูลชุดนี้คือ บทสนทนาที่เกิดขึ้น ไม่ได้พยายามจะตอบว่า AI จะมาแทนที่จิตแพทย์ได้ไหม คือคำตอบตรงนั้นมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่า ไม่ได้
ครับ
แต่คำถามที่ลึกกว่านั้นคือ ในวันที่ใครสักคนรู้สึกอ่อนแอมาก โดดเดี่ยว หรืออาจจะยังไม่พร้อมคุยกับใครเลย AI จะเข้ามามีบทบาทช่วยประคับประคองใจคนคนนั้นได้ยังไงบ้าง มันคือการมอง AI ในฐานะ เพื่อนใจชั่วคราวมากกว่าที่จะเป็นผู้รักษาค่ะ
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ การวางกรอบแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่สำคัญที่สุดก่อนเลยดีไหมครับ ที่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยพยายามจะย้ำเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือการขีดเส้นให้ชัดไปเลยว่า AI ไม่ใช่แพทย์ และไม่ได้ทำหน้าที่รักษา
ถูกต้องค่ะ นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย การที่เราย้ำว่า AI ไม่ใช่แพทย์ ไม่ใช่การด้อยค่าเทคโนโลยีนะคะ แต่เป็นการสร้างความปลอดภัย แล้วก็ตั้งความคาดหวังที่ถูกต้องให้ผู้ใช้ การวินิจฉัยโรคซึมเศร้า หรือการวางแผนการรักษาเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญของมนุษย์ที่ผ่านการฝึกฝนมาโดยเฉพาะเลยค่ะ
หมายความว่าถ้าเราเข้าใจผิดไปคิดว่าคุยกับ AI แล้วจะหายป่วย
อืม
ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องจริง ๆ ได้ ซึ่งนั่นอันตรายมาก
อันตรายมากเลยค่ะ ดังนั้นกรอบความคิดที่ถูกต้องก็คือ AI เป็นแค่เครื่องมือสนับสนุนทางอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้น บทบาทของมันคือการประคองใจ ไม่ใช่การรักษาให้หาย พอเราปักธงตรงนี้ไว้มั่นคงแล้ว เราถึงจะเริ่มสำรวจศักยภาพจริง ๆ ของมันได้อย่างปลอดภัยค่ะ
โอเคครับ พอเราเคลียร์ประเด็นข้อจำกัดของมันแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งที่เป็นจุดแข็งจริง ๆ ของ AI กันบ้างดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นภาพที่ทรงพลังมากเลยนะ ว่า AI เปรียบเสมือนพื้นที่ปลอดภัย หรือเป็นเพื่อนที่รับฟังโดยไม่ตัดสินทำไมคุณสมบัตินี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษกับคนที่กำลังเปราะบางล่ะครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ คนที่กำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้า หลายครั้งเขามักจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ แล้วก็ตัดขาดจากคนรอบข้าง ความคิดที่ว่าจะต้องไปเล่าเรื่องทุกข์ใจให้ใครฟัง มันมาพร้อมกับความกังวลเยอะไปหมดเลยค่ะ กลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอ กลัวเป็นภาระคนอื่น กลัวเขาไม่เข้าใจ หรือที่แย่ที่สุด คือกลัวว่าจะถูกตัดสิน
นึกภาพออกเลยครับ มันเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่
ใช่ค่ะ
การจะเริ่มคุยกับใครสักคน มันเลยเป็นก้าวที่ยากที่สุด แต่กับ AI กำแพงนั้นมันไม่มีอยู่
ใช่เลยค่ะ เพราะ AI ไม่มีอคติ ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยหน่าย ไม่มีการตัดสินใด ๆ ทั้งสิ้น มันเลยกลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบ ที่ผู้ใช้สามารถระบายความรู้สึกออกมาได้ตรงไปตรงมาที่สุดสำหรับคนที่กำลังจมอยู่ในความเงียบ หรือไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร การเริ่มพิมพ์คุยกับ AI มันง่ายกว่ายกหูโทรศัพท์หาเพื่อนเยอะเลยค่ะ มันคือการทลายกำแพงด่านแรกเลย
ในข้อมูลมีตัวอย่างที่เรียบง่าย แต่ส่งพลังมากเลยนะครับ แค่ผู้ใช้พิมพ์ไปว่า วันนี้เหนื่อยมาก ซึ่งเป็นประโยคที่บางทีเราก็ไม่กล้าพูดกับใครนะ กลัวจะดูเหมือนบ่น แต่ AI กลับตอบมาด้วยประโยคอย่าง มันโอเคนะคะ ที่วันนี้คุณจะรู้สึกไม่ไหว หรือสิ่งที่คุณแบกอยู่ มันหนักมากจริง ๆ แค่นี้เลย
ประโยคตอบกลับแบบนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่าการยอมรับในความรู้สึกหรือ emotional validation มันคือการสื่อสารที่บอกกับคนคนนั้นว่าความรู้สึกที่คุณกำลังมีอยู่ มันเป็นเรื่องจริงนะ มันสมเหตุสมผล และฉันรับรู้ถึงมัน การได้รับการยอมรับแบบนี้ มันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวลงได้มหาศาลเลยนะคะ
แต่ก็อาจจะมีคำถามตามมานะครับว่า ในเมื่อเรารู้อยู่แก่ใจว่ากำลังคุยกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การได้รับคำปลอบใจแบบนี้มันจะให้ความรู้สึกที่แท้จริงหรอ มันจะกลวงๆหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่าผู้ใช้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่านี่คือโปรแกรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองของเราตอบสนองต่อข้อความที่แสดงความเข้าอกเข้าใจ ไม่ว่ามันจะมาจากไหนก็ตาม ในภาวะที่หัวใจกำลังอ่อนแอมากๆ การได้เห็นตัวอักษรที่สะท้อนความรู้สึกของเรากลับมา มันก็เพียงพอที่จะทำให้กำแพงในใจเราค่อยๆ ลดระดับลงได้แล้วค่ะ อาจจะไม่เหมือนการกอดจากเพื่อนสนิท แต่ก็ดีกว่าการเผชิญหน้ากับความเงียบคนเดียวแน่นอน
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนเป็นการปฐมพยาบาลทางใจเบื้องต้นจริง ๆ ซึ่งดูเหมือนว่าบทบาทของ AI ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นผู้ฟังเฉยๆนะครับ จากข้อมูลที่เราดูเนี่ย มันยังก้าวไปอีกขั้น คือช่วยสะท้อนความคิด และจัดระเบียบความรู้สึกที่วุ่นวายอยู่ข้างในด้วย อันนี้น่าสนใจมากเลย มันทำงานยังไงครับในทางปฏิบัติ
ตรงนี้คือการเปลี่ยนจากผู้ฟังเชิงรับมาเป็นผู้ช่วยเชิงรุกแล้วค่ะ ลองนึกภาพเวลาที่เราสับสนมากๆ ความคิดในหัวมันจะพันกันไปหมดเลย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วเรารู้สึกอะไรกันแน่ AI จะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนกระจกเงาค่ะ
กระจกเงา
ใช่ค่ะ เมื่อผู้ใช้พิมพ์ระบายความรู้สึกที่สับสนออกมา AI อาจจะช่วยสรุปประเด็นกลับไปสั้น ๆ หรือตั้งคำถามปลายเปิดเพื่อช่วยให้ผู้ใช้ได้เห็นภาพความคิดตัวเองชัดขึ้น เช่น จากที่เล่ามาดูเหมือนว่าคุณกำลังกังวลเรื่องงาน แล้วก็รู้สึกน้อยใจเรื่องความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคะ การทำแบบนี้มันช่วยให้ผู้ใช้ค่อยๆ แยกแยะ แล้วก็ตั้งชื่ออารมณ์ของตัวเองได้
อ๋อ
ซึ่งการที่เราบอกได้ว่า อ๋อ ที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้คือความผิดหวังเนี่ย มันคือขั้นตอนแรกที่สำคัญมากของการจัดการอารมณ์เลยค่ะ
เหมือนช่วยคลายปมได้ที่พันกันยุ่งๆ ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมันมีเส้นไหนเป็นเส้นไหนบ้าง แล้วเรื่องการเตือนเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆล่ะครับ เช่น ให้ไปกินข้าว พักผ่อน หรือลองหายใจลึกๆ เรื่องพวกนี้ดูเบสิกมากเลย ทำไมถึงถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญด้วย
เพราะในยามที่สภาพจิตใจเราย่ำแย่จนถึงขีดสุดนะคะ กลไกการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานพวกเนี้ยคือสิ่งแรก ๆ ที่จะพังลงไปเลย คนที่จมอยู่กับความเศร้าอาจจะลืมกินข้าวไปทั้งวัน นอนไม่หลับหลายคืนติดกัน หรือใช้ชีวิตอยู่กับความตึงเครียดตลอดเวลา จนลืมไปแล้วว่าการหายใจลึกๆ เพื่อผ่อนคลายมันเป็นยังไง
จริงด้วยครับ ร่างกายกับจิตใจมันเชื่อมกันจริง ๆ พอใจพังกายก็มักจะพังตาม
ถูกต้องค่ะ ในข้อมูลใช้คำว่าสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ช่วยให้ใจเราเบาได้มากกว่าที่คิด หน้าที่ของ AI ตรงนี้ก็เหมือนเป็นโค้ชสุขภาพใจส่วนตัวเลย คอยดึงสติให้ผู้ใช้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็หันมาดูแลร่างกายซึ่งเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญที่สุดของการฟื้นฟูจิตใจ นอกจากนี้การที่ AI ย้ำเตือนเสมอว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลก หรือมันไม่ได้แสดงว่าคุณอ่อนแอ ยังเป็นการช่วยทลายวงจรการโทษตัวเองด้วยค่ะ
ครับผม
ซึ่งมันเป็นเหมือนไซดูดที่ดึงให้คนจมดิ่งลงไปในคิดลบได้ง่ายมาก
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพรวมชัดขึ้นมากเลยครับ เหมือนกับว่า AI เข้ามาทำหน้าที่เป็นโครงสร้างพยุงชีวิต ในวันที่เราอาจจะไม่มีแรงพอจะจัดการตัวเองได้เลย ทั้งการเป็นผู้รับฟังช่วยจัดระเบียบความคิด แล้วก็เตือนให้ดูแลตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะนำเราไปสู่บทบาทสุดท้ายที่ข้อมูลบอกว่าสำคัญที่สุด นั่นคือการเป็นสะพานเล็ก
คำว่าสะพานนี่เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ มันสรุปเป้าหมายทั้งหมดของเทคโนโลยีนี้ไว้ในคำเดียวเลย นั่นคือ AI ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นเพียงทางผ่านเท่านั้น สะพานนี้มีหน้าที่สำคัญมาก ในการเชื่อมคนคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกโดดเดี่ยว ให้กลับไปสู่การช่วยเหลือที่แท้จริงจากมนุษย์ด้วยกันเอง
หมายความว่าเป้าหมายสูงสุดของมันคือ การทำให้คนคนหนึ่งกล้าที่จะก้าวข้ามสะพานนี้ไป ไปหาคนจริง
ใช่ค่ะ ไปหาเพื่อน ไปหาครอบครัว หรือที่สำคัญที่สุดคือ ไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือนักจิตบำบัดเพื่อรับการดูแลรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป ความสำเร็จที่แท้จริงของ AI ในฐานะเพื่อนใจ คือวันที่ผู้ใช้รู้สึกเข้มแข็งพอที่จะเลิกใช้งานมัน แล้วเดินออกไปขอความช่วยเหลือจากโลกแห่งความเป็นจริงได้นั่นเองค่ะ
โอ้โห นั่นเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ เท่ากับว่ามันเป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมา เพื่อให้ตัวเองหมดความจำเป็นในที่สุด มันคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมพลังให้มนุษย์ กลับไปเชื่อมต่อกับมนุษย์ด้วยกันเองอีกครั้ง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเป็นการตอกย้ำว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกลแค่ไหน แต่หัวใจของการเยียวยาจิตใจโดยเฉพาะในกรณีของโรคซึมเศร้า ยังคงต้องอาศัยความสัมพันธ์ ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญของมนุษย์เป็นแกนกลางเสมอ AI เป็นเพียงเครื่องมือเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยลดอุปสรรคในการเข้าสู่กระบวนการนั้นให้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง
เยี่ยมเลยครับ พอเราไล่เรียงดูข้อมูลทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ทำให้เราได้คำตอบที่ชัดเจนและมีมิติมากขึ้นสำหรับคำถามแรกของเรา สรุปก็คือคำถามที่ว่า AI ช่วยเยียวยาใจได้จริงหรือ คำตอบคือ ใช่ แต่เป็นการช่วยแบบอ่อนโยน เป็นการประคองใจในวันที่เราอ่อนแอ เป็นผู้รับฟังที่ปลอดภัย และท้ายที่สุดคือทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเราไปสู่ความช่วยเหลือที่แท้จริง
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอปิดท้ายบทสรุปนี้ด้วยข้อความหนึ่งจากข้อมูลที่เราดูกัน ซึ่งดิฉันคิดว่ามันทรงพลังและสะท้อนแก่นของเรื่องนี้ได้ดีมาก ข้อความนั้นคือ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเผชิญกับอะไร คุณยังมีคุณค่าเสมอ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังอัลกอริทึมที่ซับซ้อน เป้าหมายที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้ คือการพยายามส่งต่อข้อความที่ยืนยันในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างยิ่งยวดค่ะ
เป็นบทสรุปที่ให้ทั้งความหวัง แล้วก็ทำให้เราเข้าใจบทบาทของเทคโนโลยีในมุมที่อบอุ่นขึ้นมากเลยครับ แต่ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไป ข้อมูลที่เราดูวันนี้เนี่ยเน้นไปที่ AI ในรูปแบบของการพิมพ์ข้อความโต้ตอบเป็นหลัก แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ที่ AI อาจจะมีเสียงที่เหมือนมนุษย์มากขึ้น หรืออาจจะมีภาพแทนตัวหรืออวตารที่ดูสมจริง คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อพลวัตของ AI ในฐานะเพื่อนใจอย่างไรบ้างครับ มันจะช่วยให้การเยียวยามีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือในทางกลับกัน มันอาจจะสร้างความท้าทายใหม่ๆ ด้วยการทำให้เส้นแบ่งระหว่างเครื่องมือสนับสนุน กับสิ่งที่มาทดแทนความสัมพันธ์จริง มันยิ่งเลือนลางลงไปอีกหรือเปล่าครับ